Oh, I'm really happy with the team performance. I think uh, for the first time in the history, Guran got six wins in a row in the first six matches on the league. This is really great to achieve this number. Uh, the game in the first half, I think we play with better control, of course, that after three-0, Ayutaya. try to create a d i f f e r e n t m o v e m e n t ที่แ f ก r ่า t สถานกา a ณ์ที่แต a ต่างแล e สร้างปั e หาบางอย่า r ให the บ a ฟ e a อ a หลังจากที e เราทำการเปลี e ยนอยราสมา n ุมเกมไ้กแลกครัมมสาผลงานของทีมเราก็เป็นครั้งแรกของวิลัมด้วยที่ลักษณะสามารถขึแนติดในบัลลีแล้วก็พอเรากนะ3-0เราครึ่งแรกเราเล่นเกมไม่ดีแต่ว่าพอ3-0แล้วนะอธิกาไมเปลี่ยนวิธีการเล่นก็ทําให้เราต้องปรับวิธีการรับมีการเยนตัวลงไปในครึ่งหลังครับ